เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ ตอนนี้นินจาเลเวล7เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้นินจาจะรอดไหม จะรอดไหม มาดูกัน จังหวะนี้โอ้โห เก่งกว่านี้มีอีกไหมครับ เก่งกว่านี้มีอีกไหม เก่ง ทางโน้นบอกทีมแจกเลยวะ ถูก เก่งกว่านี้มีอีกไหมครับ <laughs> โอ้โห ดูเลนดูเลน โอ้โห5 นาทีตอนนี้ได้ของ ถือว่า ยังกับ10 นาทีบางเกมแล้วนะ ถ้าเราได้เก็บคิวเป็นทางด้านของนายฮาวไปได้1คิวแล้ว ตอนนี้ นินจาก็ได้บวกกับเดอะกาเดียเตอร์ จังหวะนี้สแม็กดาวไหม ปล่อย skill ว่าวไป1ช็อต แต่ก็ยังไม่หยุดที่จะตาม จังหวะนี้ตีไป1ที ดูว่าเขาจะเก็บ2หรือไม่ เรียบร้อยเก็บ2ครับ เขาจะโหด ถ้าเกิดเก็บ2นี้เขาเรียกว่าตบกิ้งลิงกับหมา ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือตบกิ้งลิงกับหมาไป ตอนนี้ก็เป็นทางด้านของ Silhouette นะครับ เก็บเวลฟาร์มสบายไป พร้อมกับ score kill ที่ งามเลิศเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห6 นาทีได้ creep ไป12 ตัวถือว่าสุดยอดอยู่นะครับ จังหวะนี้เกี่ยวต้นไม้ กลับไปโดนตี ไม่ตายนะ ไม่ตายนะ เกือบตายแล้วมึง ก็ตอนนี้ก็ยืนเลนสบายไปครับทางด้านของสแลด ดูจาก สถานการณ์นี่เป๊ป บับเบิ้ลนี่จะเปาะเหลือเกินตัวเราพูดผิด บับเบิ้ลนี่เปาะเหลือเกิน นินจา combo ชุดเดียวนี่ ไม่เหลือ ตอนนี้ได้ซื้อว่ามา2อันครับ warp ลงไปที่เลนบนนะครับ ตอนนี้ ไล่ครับไล่ล่าครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ ปล่อยตัวไปสกัดกั้น ไม่โดนนิดเดียวนะครับแต่ก็ ยังช่วยอะไรได้ไม่มาก มา โอ้โหตอนนี้ขบวนม้ามาแล้วไม่โดนใครเลยครับ โดนไปทารอดโอ้โหทารอดโดน bubble kill ไปได้นี่ โหจังหวะปล่อย ดาวกระจายจังหวะเมื่อกี้ บับเบิ้ลได้หุบกระดองพอดีก็เลยไม่โดน ตอนนี้หิวโซแล้วครับสงสัยจะเมื่อเช้าจะไม่ได้กินข้าวนะครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับไซลักเคล่า เล่นตัวนี้เล่นโซเลตใช้แสงนินจาอีกสมบูรณ์แบบเลยนะ มาแล็กซัสมาเก็บคิวไป ได้นะครับ มันจะซัดที่มันจอมเก็บตกจริงๆ โอ้โห โซเลตกำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ มาแล็กซัสมาถึงกระทืบพื้นแล้วก็ปล่อยจานล่อนไปทีนึงดองเลยนะครับ ตอนนี้ก็ นินจาบอกว่ากูแค้นมึงนะ จะให้กูเจอที่ไหนตายที่นั่น โอ้ตอนนี้ สถานการณ์ทีมเริ่มตีตื้นแล้วครับ ตอนนี้มันสถานการณ์ทีมครึ่งกับครึ่งนะ โอ้โหจังหวะนี้ หลบได้ครับ ปล่อยมดมาแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห ยังไงดีครับ แต่ต้องมาดูกันครับว่าโซเลียนั้นจะแก้เกมยังไง อ๋อก็จริงนะครับถ้าเกิดสกิบัตแข็งคู่ต่อสู้ นินจาก็ไม่สามารถตีได้ ถ้าเกิดนินจาตีไป แข็งเองทันทีครับ สกิบัตแม่งไม่เก่าเกมว่ะ จังหวะนี้เป๊ปตันเข้าไปแล้วจังหวะนี้โยนหนึ่งทีเรียบร้อยครับ ตอนนี้นายฮาว โอ้โหโอ้ พุ่งไปปล่อยดาวกระจายไหม เรียบร้อยครับไม่ปล่อยดาวกระจายแต่ว่าตีนิ่มนิ่มสะกิดไปหนึ่งทีดองเลยครับ โอ้โหปล่อยดาวกระจายเพื่อเก็บคลิปหนึ่งตัวเลยครับ ตอนนี้เขาออกยังไม่ออกบิงครับจะออกเป็นสโตนมาก่อน การออกสโตนที่สงสัยจะมาแก้ทางไปทางหน้าของตัว น่าจะบับเบิ้ลน่าจะ โหจังหวะนี้เข้าไปเก็บยันในป้อมครับ โอ้โหจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเก็บคิวไปได้อีกหนึ่งคิวครับ ตอนนี้สกอร์เขาก็10 kill 10 death 10 assist 3ครับ ขอไปที่ร้านค้าเพื่อจะออกอะไร มาดูกัน ออกมาทางด้านของบิงกระบิงกลับบ้านไปอย่างสวยงาม มันสวยงามตรงไหนบ่ ตอนนี้ First Second ก็ได้ดันป้อมกลางอยู่นะ นินจาบอกว่า ดันป้อมใคร ไม่เจ็บใจเท่าดันป้อมกูนะครับ สึกก็จะมั่วเหลือเกินนะ โอ้โหไม่เจอนะ เจอแต่ศพโครงกระดูกนอนดองขี้อยู่ตรงนี้ เซอร์คิบัสได้เก็บคิวไปเป็นทางด้านของบับเบิ้ลแล้วนายเขาได้เก็บคิวคืนเป็นทางด้านของชาร์ลอตนั่นเอง ตอนนี้มาลาซัตได้เดินจู่โจมไปที่เลนล่าง ตอนนี้เซอร์คิบัสสงสัยจะไม่รอดครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ มาลาซัตเก็บคิวไปทางด้านของเซอร์คิบัสได้ ตอนนี้ยังไงครับยืนโบกอยู่ในป้อมครับมาเลซัตไม่หวั่นครับ นินจาจะเข้าไปช่วยไหม โอ้โหระวังมาเลซัตเกิดนะครับ ตอนนี้นินจาได้แยกร่างเดินเข้าไป ยืนตีครับจังหวะนี้จะเก็บคิว2ไหมเรียบร้อยเก็บคิวไป2ตัวครับ วันเบดทูคิวเลยทีเดียว ตอนนี้นินจาได้นูสโตนมาเป็นที่เรียบร้อย ของเร็วมากครับนินจานี่ วับไปกลางไหม วับไปกลางไหม แน่นอนครับเขาได้ว่ามาตรงกลาง จะดีนายป้อมหรือเปล่าครับมาดูกันเรียบร้อยครับเขาดีนายป้อมครับ นินจาพีทแล้วนะครับ ลบนี่ครับลบล้างหอคอยฝั่งตัวเอง ก็คือการลบล้างหอคอยเนี่ยจะทำให้ผู้ต่อสู้ไม่ได้ตังค์นั่นเอง ตอนนี้ได้เข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ แล้วก็ ได้ หุบกระดองแล้วก็ปล่อยบอลแล้วก็หนีไปเลยนะ นินจาบอก ไม่เกี่ยวครับกูไม่หิวครับ กูฟาร์มเรื่อยๆโดนหมาไปเต็มๆ แต่ก็ทำอะไรทางนินจาไม่ได้นะ นินจาเกี่ยวไม้เราแล้วครับจังหวะนี้ นี่ครับสเต็ปเทพก็ของเขาที่เด็ดของเขาก็คืออย่างนี้นี่ เป๊ปโยนโอ้โห บับเบิ้ลนี่มันไร้กาดถ้าเราได้เก็บคิวไปครับ ตอนนี้เป๊ปได้ยืนแชมป์อยู่นะครับ โอ้โหตอนนี้ปล่อย skill ตั้งเข้าไป นินจาเกี่ยวต้นไม้ต้นหนึ่งครับแล้วก็โดดเข้าไปช้าไปนะครับ เลยทำให้ ไม่ได้ kill นั่นเอง โอ้โหจังหวะนี้รุนแรงเหลือเกินเกินใจของคนจะทน อย่าเลยจันแล้ว จังหวะช็อตนี้ต้องตบมือเลยนะเนี่ย จังหวะนี้พุ่งเข้าไปปล่อยไม่ทันนะครับ เป็น skill โยนของเป๊ปที่ลงพื้นก่อนดาวกระจายจะล่อนไปถึงตัวของบับเบิ้ลนั่นเอง เกี่ยวต้นไม้ไว้แล้วครับ ตอนนี้เป๊ปได้โยนแย่ skill มันไปที่เรียบร้อย มาเล็กซัสเข้ามาล่อนไปโอ้โหเปิด ulti ทำอะไรไม่ได้นะครับมาเล็กซัส ได้เปิด ulti รอคอยความตายนั่นเองครับ ขบวนม้ามาอีกแล้วครับ ขบวนม้ากองนี้ผมแนะนำให้ไปที่ชะอำดีกว่าครับ เพราะมาเล่นมาอยู่ในฮอนนี่ ชะกากเหลือเกินนะ โอ้โห โหดน่าดูเลยอ่ะเขาจะโหดอ่ะเพื่อน งานนี้มีอิ่มแน่ครับนินจาตัวนี้มีอิ่มแน่ ด่ากันเองก็แล้วกับทีมฝั่งโน้น นายห่าวโง่ว่ะ เนี่ยครับแพ้แน่ครับทีมนั้น นี่ นินจาขำเลยเดียว สกอร์นี่แบบโดดเด่นที่สุดแล้วมั้งครับ มาดูครับใครฆ่าเยอะสุดครับ นินจานะครับฆ่าเยอะที่สุดในเกมนี้ ก็สไตล์การเล่นของเขา หรือว่าการ skill ของเขา ฆ่าเยอะที่สุดนี่มันก็คงไม่แปลกครับ เพราะสกิลของเขานี่ไม่ได้รักใครเลยนะครับ สู้ด้วยตนเอง มีบางจังหวะที่ให้เพื่อนช่วยฆ่าบางก็มีนะครับ โดนปิดตำนานไปเป็นที่เรียบร้อยครับปิดตำนานไปจากฉายาทะลุทะลวงได้รับ1,095นะครับ หยุดตรงนั้น โดนปิดตำนานไปในฉายาที่ว่า ทะลุทะลวงนั่นเองครับ สงสัยจะไม่อิ่ม นับใหม่นะครับ เกิดนินจาจิมได้ต้องฆ่า29ตัวนะครับอิ่มนั่นคืออิ่มแน่นอน ฆ่า29ตัวหลังจากนี้และไม่ตายนะครับนั่นคืออิ่ม ค่ารวมคิว10จาก14นะ29นะคืออิ่มเพราะมันต้องนับใหม่ จังหวะนี้นินจาอยู่ไหนครับ รีบซื้อวาร์ปไปดูครับซื้อวาร์ปมา2อันเลยจังหวะนี้ แต่ป้อมแหกไปก่อนทำให้เขาวาร์ปที่ป้อมแรกไม่ได้ต้องมาวาร์ปที่ป้อม2เลย โอ้โหเป๊ปวิ่งไปทุบจังหวะนี้หมัดหนักเหลือเกินครับทางด้านเป๊ปเบิล ตอนนี้ทางนั้นได้เปิดคอนไปที่เรียบร้อยนะครับ ทางด้านของลิเจนได้เปิดคอนไปที่เรียบร้อย แต่ว่ายังมีบางคนทางทีมนู้นที่ยังไม่ถอดใจนะครับและคิดจะสู้ต่อไปเพื่อเกมจะพลิกนั่นเอง โอ้โหปล่อยดาวกระจายตัวนี้เก็บคลิปได้ถึง4ตัวเลยทีเดียว จากอัตราการเกี่ยวต้นไม้ของเขานี่ ห่างกับตัวเองประมาณ 1.4 ไมล์ นี่มันเดอะฟาสป่ะเนี่ย ปล่อยดาวกระจายเก็บคลิปไปได้1ตัวครับ ถึงคลิปเล็กน้อยเพราะว่ามีสกิลของชาร์ลอตเฉียดมาโดนคลิป และคาบคลิปไปได้ถึง4ตัวเลยทีเดียว แม็กซัสเข้ามาบิงโอ้โหตอนนี้ตีพื้นไม่โดนใครเลยครับนินจาที่ล็อกรออยู่ครับแล้วก็กระตุกต้นไม้มาจังหวะนี้ แยกล่างและตีเขาอัดเข้าไปในกระสะท้อนครับจังหวะนี้ยังไง นี่สลับร่างมาเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้แม็กซัสหลงตีตัวปลอมอยู่นั่นเอง กระตุกจังหวะนี้ เรียบร้อยครับเกี่ยวกลับไหม สลับร่างมา เกี่ยวต้นไม้อยู่ครับตอนนี้ เรียบร้อยครับเก็บคิวไปได้นะครับ โอ้โหเป๊ปนี่ทะลึ่งหน้าด้วยนะ โอ้โห ดีนะเนี่ยมีนูเลยถ้าเกิดไม่มีนูนี่ระวังในฮาวบิงนะ เรียบร้อยครับไซส์ระดับเคล่าเลยนะครับ ในฮาวจะโชว์เมฟนะครับแต่ว่านินจานั้นเมฟฝ่านะครับ ถ้าเกิดโซแอดไม่มีนูนี่ก็แย่เหมือนกันแหละ ที่นินจาเดินซิกแซกนี่เพราะว่า พ่อเป็นนักบอลนะครับก็เลยต้องซิกแซกหลบกลวยนิดหนึ่ง พ่อของเขาก็คือคริสเตียโนโรนัลโดเลย ตอนนี้นินจาได้ออกมาเป็นแยกล่างครับ การออกแยกล่างนี่จะทำให้นินจาคล่องตัวมากขึ้นและสร้างความปั่นป่วนให้ศัตรูได้ไม่น้อยนะ ตอนนี้บับเบิ้ลได้เข้าไปที่ร้านค้าหัวดูดาวแล้ว นินจาบอกรอพี่ก่อนได้ไหมพี่กำลังไปน้องรอแป๊บ โอ้จังหวะนี้มาเก็บรูนใจตรงกันเหลือเกิน ตอนนี้ได้เข้าอยู่ตรงซอกกระดึบ นินจาตามเข้าไปครับไม่รอดนะครับทางด้านของบับเบิ้ล จังหวะนี้เกี่ยวรอแล้วครับ จังหวะนี้โดนลืมไหมครับ จะจิตสัมผัสซะหน่อยกลายเป็นจิตบำบัดไปได้นะ จังหวะนี้นินจายังไง นินจาไม่รอช้าครับเข้าไปทันทีแต่ว่าไม่คิวนะครับ จากการพุ่งเมื่อกี้เก็บคิวไปได้ถึง2ตัวเลยทีเดียว จังหวะนี้นินจายืนตอดนิ่มๆเป๊ปเก็บคิวไปได้นั่นเอง โอ้โหดาบทุบพื้นทำให้นินจาชะงักแล้วหยุดตีไปในทันที ตอนนี้นินจาเปิดแยกร่างและใช้ร่างปลอมตีแล้วบิงหลบ skill ของบับเบิ้ลได้สวยงามจริงครับ ตอนนี้ยังไงครับนินจา โอ้โหยังมีตัวนี้มาช่วยทันครับ อยู่บนทะเลแล้วครับตอนนี้จะบิงเข้าไปไหมบิงเข้าไปครับจังหวะนี้เกี่ยวครับ ตีครับโอ้โห จะรอดไหมรอดไหม รอดครับและโอ้โห ถือว่าสุดยอดครับจังหวะนี้เทคนิคการเอาตัวรอด เกือบตายเลยทีเดียว เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของเฮลบอลได้วินไปนะครับ